สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหงแดง Liverpool ทุกๆคนด้วยที่กดกระดิ่งตามช่องและกด Subscribe เอาไว้ครับ เรื่องร้อนครับ เรื่องร้อนแรงมากกับสำหรับเรื่องนี้ครับ ก็มันกำลังจะถึงวันแตกหักแล้วสำหรับในรายของอาร์เนอ สล็อตกับนักเตะอย่างโมฮาเหม็ดซาร่าครับ ก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ อาร์เนอ สล็อตนั้นตัดสินใจเลือกที่จะพักโมฮาเหม็ดซาร่าครับ King of Egypt ไว้เพียงแค่ในม้านั่งสำรองครับ และใน จังหวะการเปลี่ยนตัวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่บุกไปเสมอกับยุงทองอย่างลีดยูไนเต็ดแบบสนุกครับ3-3นั้นอาร์เนอ สล็อตไม่ได้เลือกใช้ โมฮาเหม็ดซาร่าลงมาเป็นตัว เปลี่ยนเกมหรือลงมาเป็นตัว super sub ในการลงเล่นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็หลังจากจบเกมครับหลังจากจบเกมไม่กี่วินาทีครับโมฮาเหม็ดซาร่านั้นก็เดินออกมาจากในม้านั่งสำรองครับที่สนามแอลโรสในรังเหย้าของลีดยูไนเต็ดครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับเขาก็เดินไปขอบคุณ แฟนบอลครับที่ตามให้กำลังใจถึงสนามแอลโรสของลีดยูไนเต็ดครับแล้วก็ประเด็นตรงนั้นครับซาร่านั้นได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อ หลักของอังกฤษครับอยู่เจ้าหนึ่งครับก็คือเขาให้สัมภาษณ์แบบดุเดือดเลยครับ เราว่าต้มน้ำร้อนว่าเดือดแล้วครับแต่เจอข้อความของโมฮาเหม็ดซาร่าเข้าไปครับเดือดมากกว่าการต้มน้ำร้อนครับเหมือนที่เราจะชงน้ำชาหรือว่าชงกาแฟครับมันเดือดยิ่งกว่า ชงน้ำร้อนชงกาแฟกินทานกาแฟหรือว่าชง นู่นนี่นั่นกินครับยามเช้าตรู่ทุกๆวันในกิจวัตรประจำวันของเราครับโมซาร่าครับสัมภาษณ์เดือดครับลิเวอร์พูลกำลังโยนความผิดให้กับตัวของซาร่าครับ เดี๋ยวเรามาตีแผ่ข่าวนี้กันครับลิเวอร์พูลครับยังคงไม่ฟื้นจากอาการเมาหมัดครับ เมื่อพวกเขาทำได้แค่เสมอกับลีดยูไนเต็ด3-3ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับเมื่อในค่ำคืนของวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมครับทั้งที่นำก่อนถึง 2 ครั้ง 2 คาครับแต่ก็ยังปล่อยให้คู่แข่งควักแต้ม ไปได้ออกจากมือของพวกเขาครับเกมนี้ครับโมฮาเหม็ดซาร่าครับกองหน้าตัวเก่าครับถูก drop เป็นตัวสำรองอีกครั้งซึ่งเป็นเกมที่ 3 แล้วที่ดาวยิงชาวอียิปต์ไม่มีชื่อเป็น 11 รายชื่อตัวจริงและเกมที่แอลโรสครับเขาก็ไม่ได้ถูกอาร์เนอร์สล็อตส่งลงไปในสนามแม้แต่วินาทีเดียวครับทว่าหลังจากนั้นครับโมฮาเหม็ดซาร่าได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อครับซึ่งกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาครับ เมื่อเขาแย้มว่าความสัมพันธ์ของตนกับอาร์เนอร์สล็อตรวมถึงสโมสรนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ จอมซันโวแห่งอียิปต์บอกว่าผมผิดหวังมากครับผมทำเพื่อสโมสรแห่งนี้มา มากมายครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับโดยเฉพาะในฤดูกาลที่แล้วครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ม้านั่งสำรองครับและไม่รู้ว่าทำไมครับมันเหมือนกับว่าสโมสรกำลังโยนความผิดให้ผม นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกครับผมคิดว่า มันชัดเจนว่ามีใครบางคนต้องการให้ผมรับผิดชอบ ในเรื่องนี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ ผมได้รับคำสัญญา มากมายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ แล้วจากนั้นผมก็อยู่ที่ม้านั่งสำรองมาตลอด 3 เกมที่ผ่านมาครับ ผมบอกไม่ได้เลยว่าพวกเขากำลังรักษาสัญญากับผมอยู่ ก่อนหน้านี้ผมพูดหลายครั้งว่าผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้จัดการทีมก็คืออาร์เลอร์สล็อตครับ เป็นผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของหงส์แดง Liverpool ครับ แต่กลายเป็นว่าเราไม่มีความสัมพันธ์กันแล้วครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมครับ แต่สำหรับผม สิ่งที่ผมเห็นคือมีใครบางคนที่ไม่อยากให้ผมอยู่กับสโมสรอีกต่อไปในอนาคตครับ ผมสนับสนุนสโมสรแห่งนี้อยู่เสมอครับ ลูกๆของผมก็คอยเชียร์ตลอดเช่นกันครับ ผมรักสโมสรแห่งนี้มากและจะเป็นแบบนี้ตลอดไปครับ ผมเพิ่งโทรหาคุณแม่เมื่อวานครับ คุณไม่รู้หรอกว่าผมจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่า แต่ผมรู้ดีซาร่าบอกด้วย ว่าเกมกับไบรตันครับที่แอนฟิลด์ครับวันที่ 13 ธันวาคมก็คือสัปดาห์หน้าจะเป็นเกมสุดท้ายกับสโมสรครับ ก่อนที่เขาจะไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ทำศึกในฟุตบอลรายการแอฟริกันคัพออฟเนชั่น 2025 ครับ ที่โมร็อกโกเป็นเจ้าภาพครับในวันที่ 21 ธันวาคม 2025 ถึงวันที่ 18 มกราคม 2026 ครับ และทัวร์นาเมนต์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นก็อยู่ในช่วงเวลาที่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงปีใหม่เปิดทำการด้วยครับซึ่งคิงโมในวัย 33 ปีก็บอกทำนองไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น บ้างในช่วงเวลา นั้นครับ เมื่อวานผมบอกกับครอบครัวครับมาดูเกมที่ไบรตันสิผมไม่รู้นะว่าวันนั้นผมจะได้ลงเล่นหรือเปล่า แต่ผมจะออกไปสนุกกับมันครับในหัวของผมคือผมจะออกไปสนุกกับเกมนั้น เพราะผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนนี้ครับ ผมจะอยู่ที่แอนฟิลด์ครับเพื่อบอกลาแฟนๆครับแล้วค่อยไปแอฟริกันคัพออฟเนชั่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อ ที่ผมไปอยู่ที่นั่นแล้วครับ คำพูดของซาร่าครับช่วยโหมข่าวลือ ที่กระพือมาก่อนหน้านั้นว่าเขาอาจย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียครับ หลังบรรดาทีมยักษ์ต่างๆในซาอุดิโปรลีกครับ <coughs> ยังคงให้ความสนใจในตัวของเขาไม่มีเปลี่ยนแปลงครับซาร่าเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับ Liverpool ออกไปครับเพิ่มอีก 2 ปีครับเมื่อเดือนเมษายน 2025 ที่ผ่านมาครับอันเป็นรางวัลที่เขาช่วยพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลที่แล้วครับท่ามกลางความยินดีของเดอะค็อปทั่วโลกครับแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันครับ กับตาลปัตรเมื่อชายที่กดไป 250 ประตูครับจาก 420 นัดทุกรายการครับนำพาถ้วยแชมป์ความสำเร็จ มาให้สโมสรและทำให้แฟนๆมีความสุขตลอดครับกับโชว์ฟอร์มได้ไม่เหมือนเดิมยิงได้แค่ 5 ประตูจาก 19 นัดที่ลงสนามครับ พร้อมกับถูกวิจารณ์แง่ลบมากขึ้นเรื่อยๆครับก่อนโดนจับเป็นสำรอง3นัดติดต่อกันในช่วงหลังที่ผ่านมาครับจากสิ่งที่ซาร่าเปิดใจครั้งนี้ครับนั่นเลยทำให้เกมที่ Liverpool จะเปิดสนามแอนฟิลด์ครับเจอกับนกนางนวลอย่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันที่ 13 ธันวาคม 2025 กลายเป็นเกมที่แฟนบอลและสื่อทั่วโลกต้องจับตา มองอย่างหนักครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเกมนั้นบ้างครับ แล้วเมื่อจบเกมซาร่าจะบอกลาแฟนบอล Liverpool เพียงแค่ชั่วคราวเพื่อไปรับใช้ทีมชาติหรืออำลาเดอะคอปไปตลอดกาลก็ต้องมารอดูในเกมวันนั้นครับก็ผมก็มองแบบนี้ครับมองต่างมุมว่าผมเข้าใจในหัวอกของโมเมดซาร่าครับตลอดระยะเวลาที่ซาร่าอยู่กับ Liverpool มาครับ 8-9 ปีโมเมดซาร่านั้นในยุคของคล็อปก็เคยโดน drop เป็นบางเกมครับแล้วก็เคยมีปากเสียงกับเจอร์เก้นคล็อปมาแล้วในซีซั่นที่ผ่านมาครับแต่นี่มันเป็นการที่เขาไปงัดกับ อาร์เลอร์สล็อตแบบ เต็มพิกัดครับก็เขาก็ยอมครับ เขาให้สัมภาษณ์เหมือนกับปั้นทุบดินครับเหมือนจะทุบว่าเข้ามาแกงตัวเองครับก็ถ้า อยู่ต่อก็ต้องไม่มีสล็อตแต่ถ้าซาร่าไม่อยู่ต่อ ถ้ามีสล็อตก็จะต้องไม่มีโมเมดซาร่าครับในการที่ซาร่าจะได้อยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่าครับก็ต้องรอดูครับว่าผลสุดท้ายแล้ว เรื่องนี้จะออกมาในรูปแบบหน้าไหนก็ต้องรอติดตามครับก็ผมก็เชื่อลึกว่าตอนนี้ทาง กลุ่มทุนจาก FSG หรือว่าทอมวอร์เนอร์ครับเจ้าของสโมสรอย่าง Liverpool ครับผมเชื่อว่าเขาคงไม่ปล่อยให้สถานการณ์วิกฤตแย่หนักไปมากกว่านี้ครับเขาจะต้องหาทางออกให้ได้ครับแต่ก็ต้องรอดูครับถ้าเกิดถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนกุนซือหรือว่าเปลี่ยนม้ากลางศึกแล้ว ทีนี้ริชาร์ดฮิวผอ.กีฬาคนปัจจุบันของ Liverpool ครับและทีมงานก็ต้องมารอดูว่าหลังบ้านคนต่อไปที่จะเข้ามารับไม้ต่อจาก อาร์เลอร์สล็อตหรือว่าจะรับเผือกร้อนตรงนี้ครับจะเป็นใครครับถ้าเกิดว่า Liverpool นั้นยังหาใครที่เหมาะสมกว่าสล็อตไม่ได้ครับ ก็คงก็ต้องเป็นกัปตันตลอดกาลของพวกเราอย่างสตีเวนจีครับอาจจะมีโอกาสได้เข้ามาขัดตาทัพยันจบฤดูกาลนี้ไปก่อนครับและอาจจะมาประสานงานร่วมกับจอห์นนี่ไฮติงกาครับที่เคยเป็นมือขวาของอาร์เนอ สล็อตในซีซั่นที่ผ่านมาครับก็ต้องรอดูว่าฟางเส้นสุดท้ายของอาร์เนอ สล็อตนั้นจะขาดลงตอนไหนครับผมว่าในตอนนี้ต้องบอกว่า กระแสวิพากษ์วิจารณ์สล็อตนั้นตีออกมาเป็น2ฝ่ายครับแล้วก็นักเตะบางกลุ่มครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเวอร์จิลฟันไดครับฟันไดเนี่ยเขาก็เลือกอยู่ข้างซาร่าครับไม่ได้เลือกอยู่ข้างในเรื่องของอาร์เลอร์สล็อตก็ต้องรอดูว่าสล็อตนั้นอย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะเสียห้องแต่งตัวไปแล้วครึ่งหนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้นักเตะบางกลุ่มเราไม่รู้ว่านักเตะบางกลุ่มมีใครหนุนหลังสล็อตหรือมีใครที่ตั้งก๊กที่จะไม่เอาสล็อตแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ก็ภาษาการนักเตะหลายๆคนที่เมื่อเกมเครื่องพื้นที่ผ่านมาออกชัดเจนครับ โกนาเต้พลาดแล้วพลาดอีกเวอร์จิลฟันไดครับหลังจากที่เป็นตัวหลักมาตลอด 8-9 ปีในยุคของเจอร์เก้นคล็อปครับปีที่แล้วยังเล่นทรงดีกว่านี้ครับแต่พอมาในซีซั่นนี้ไม่รู้ว่าอะไรทำให้ เวอร์จิลฟันไดถึงได้ออกทะเลเยอะไปแบบนี้ครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาพูดคุยกันครับก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามช่องกด Subscribe ให้ผมด้วยอย่าลืมนะครับ2ช่องทางของผมใน TikTok ใช้ชื่อช่องทางว่าอั้มบอลนักข่าว Liverpool เทียร์ 2และใน YouTube ก็ใช้ชื่อช่องทางเดียวกับใน TikTok ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและผู้เพื่อนทุกท่านลักกี้อย่างไรกันบ้างกับ กรณีเหตุการณ์ร้อนแรงแบบนี้ที่ซาร่าทิ้งบอมทิ้งระเบิดลูกใหญ่ไว้ให้กับสโมสรครับ